สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสุวรรณศรีแบวเหมียวนะคะ จะพาทุกคนทุกท่านได้ไปพบบรรยากาศของคาเฟ่ที่ทำจากเครื่องบินของอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ ก็เป็น unseen หนึ่งที่ทุกคนจะได้มาเที่ยวนะคะ เพื่อนๆกำลังโบกไม้โบกมือ ตอนนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บรรยากาศนะคะ ด้านในเลยนะคะ เดี๋ยวตามมาค่ะ บรรยากาศรอบนอกก็จะร่มรื่นนะคะ ก็จะเป็นเครื่องบินนะคะลำจริงเลยนะคะ ตั้งอยู่ตระหง่านตานะคะ มองเห็นนะคะ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นมิติใหม่สำหรับการเข้ามาเที่ยวชมใช่ไหมคะ ก็จะมีถ้าเราจะใช้บริการก็จะเป็นการซื้อตั๋ว สองร้อย บาทต่อหนึ่งคนหนึ่งท่านนะคะ จากนั้นก็จะ สิทธิ์ที่เราจะได้ก็คือขับรถนะคะ ขับรถไฟฟ้านะคะ ได้ฟรีนะคะ พร้อมกับ มีเครื่องดื่มหนึ่งชนิดพร้อมกับขนมอีกหนึ่งอย่าง แล้วก็ขึ้นไปนั่งชิลๆบนเครื่องบินในลำนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นบรรยากาศของคาเฟ่นะคะ หลายๆคนหลายๆท่านก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งในการที่จะดื่มด่ำความสุขกับบรรยากาศดีๆ พร้อมกับ อาหารอร่อยๆนะคะ กับกาแฟหรือเครื่องดื่มที่ชื่นชอบของแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งที่พาบุตรหลานหรือว่าครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักนะคะ ได้ไปเที่ยวชมบรรยากาศนั้นนะคะ ด้านล่างก็จะมีรีสอร์ทร้านอาหาร มีสระว่ายน้ำให้กับกับทุกคนทุกท่านที่มาที่นี่นะคะ อาจจะพักนอนหรือว่ามาเที่ยวชมบรรยากาศก็ได้ ในช่วงที่รอเป็นคิวที่จะขึ้นมา ด้านบนของเครื่องบินนะคะ ก็จะมีรถไฟฟ้านะคะ ให้เราได้ขับเล่นกับครอบครัวง่ายๆในการฝึกหัดนะคะ ก็เชิญชมบรรยากาศด้านในพร้อมกับ ดูกิจกรรมของหลายๆคนหลายๆท่านในภาพนี้ได้นะคะ สนุกสนุกหาที่เที่ยวนะคะ ก็อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ
นะคะลูก อย่าชนกันนะลูก
นางงามมีตภาพครับระบอบาดนี้ บรรยากาศสนุกสนุกนะคะ ขอซิ่งๆหน่อยค่ะ ขอซิ่งๆหน่อย
พยายามแบบเรียนรู้จังหวะนะคะเดี๋ยวจะเร็วแล้วนะคะ
เอาไปของแกเลยรักหลายรักหลาย มาเที่ยวเนาะวันนี้เราเราเป็นเราเป็นผู้โดยสารเราเป็นผู้โดยสารนะคะ ดูบรรยากาศไปด้วยกันกับเรานะคะ ดูด้านหลังของ เราก็จะถ่ายคนที่ถ่ายเราด้วย เดี๋ยวสักหน่อยเราจะไปเป็นโชเฟอร์นะคะ เขาหอดคิวได้ละเนาะมันเป็นหอดคิวเฮาละบ่
เราก็จะเล่นจนถึงคิวที่เจ็ด
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวคาเฟ่เครื่องบินเนาะวันนี้เนาะคาเฟ่เครื่องบินสนุกเลยนะคะ
สนุกไหมคะ
อ่าสนุกเลยค่ะ ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างคะได้อะไร
ได้ได้ขนมนะคะขนมกับเค้ก
ได้ขนมใช่ไหมคะทำไมไม่เอาน้ำล่ะคะ
เพราะว่าคนคิวอีกประมาณหกสิบเจ็ดสิบคนนะคะ คงรอไม่ไหวค่ะคนเยอะมาก
อ่าอ่าต้องรอก่อน ก็เลยได้ขนมไปคนละถุงไหนพี่ชายโชว์หน่อย
ได้คนละหนึ่งถุงค่ะได้คนละหนึ่งถุงนะคะวันนี้คาเฟ่พี่สว่างนะคะ
ได้คนละหนึ่งถุงอ่าของแม่เหมียวก็ได้หนึ่งถุงเหมือนกันนะคะ พี่สวยได้กี่ถุงได้กี่ถุงได้กี่ถุงอ่า